ถ้าเหลือ 5 บาทก็พรุ่งนี้อด
ไม่
เพราะมีหมดตังค์ละ อ่ะ มาแล้ว มาแล้ว เอา บ๊ายบาย
มาเร็ว มาแล้วมา มา มาแล้ว มาแล้ว
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ดูเขาจ้อง
อ๋อ มาเลย